สวัสดีครับ ก็สบีได้สบายดีครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นอีเวนต์นะครับ รอให้แมปโหลด ผมไม่รู้ว่าผมเล่นเก่งเท่าไหร่นะ ดูมีแค่นี้เอง ดูร้านค้าประจำวัน อะไรเนี่ยระดับเอที แค่นั้นโอ้โห ไก่ย่างไม่เห็นมีเลย มาลองเล่นดู เป็นยังไง เอาตรงนี้เลยเหรอ มาครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่เป็นไร เจสมีคนเลเวล24ด้วย มา24อ้าวมาถึงล้มเลยโอ้ เชดอะไรเชดมีลำโพงด้วยนะ ไม่น่าพูดเลยกู มีลำโพงแต่ไม่ตึงเลยครับพี่น้อง มีลำโพงแต่ไม่ตึงเลย นี่พูดจริง มีลำโพงแต่ไม่ตึง เฮ้ยขอบคุณครับพี่โอ้ยเดินจังไดเนาะ เดินกันไปแล้วสี่คนติดตรงเนี้ย ผมจะตุยอยู่แล้ว ขอบคุณ เอาหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรทุกคน มันมัวแต่ตรงนั้นน่ะ มา เครื่องแหลกจัด เออได้แล้ว เสียงเบาเกิน ขึ้นมาหน่อย ได้ยินขึ้นมาไหมครับทุกคน ถ้าได้ยินขึ้นมาก็ ดี เมื่อกี้ไม่ได้ยินอะไรเลย ก็ได้ดูคลิปหนังก็ ครับ เรื่อง เปิดไม่ได้ก็ไม่เห็นอะไร จะเปิดไม่ได้แล้ว ตอนที่สองมันเป็นอะไรทุกคนผมไม่เคยเห็น ผมจะบอกว่าผมสมัยตาย ตอนที่สามมากกว่า ตอนที่สองไม่รอดแล้วตอนที่สามไม่รอด ยังไงตอนที่สอง ก็เก็บไปนะครับก็ อันนี้ก็ยังเป็นไข้ครับก็เลยต้อง ตาย ครับ เสียงก็แหบๆมันจะมีคน แหละผมเองแหละ ไม่ใช่ใครไม่ใช่ผม
Granddad! Granddad! Grand! Use your brain! Granddad!
ตามมาได้ไงอ่ะ
Use your brain!
มาหน่อย
The thing in your head!
โอ้
Use it!
ตามมาหน่อย
Granddad!
ขอบคุณครับคุณที่เห็นโอเค
Granddad! Granddad! Granddad!
ถ้าคนนี้เขาไม่เห็นที่ผมก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฮะ
Grand!
วาบมา
Use your brain!
เฮ้ยพ่อ
Use your brain!
ผมยังไม่ตื่น
Use your brain! The thing in your head! Granddad! Use your brain!
อะไร
Use your brain!
ทุกคน
Use your brain! The thing in your head! Use your brain! Use your brain! Use your brain! The thing in your head! Use it! Granddad! Granddad!
เดินเป็น
Granddad! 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 Granddad!
ทำไมมีสองคนอ่ะ
Granddad!
นี่คนนั้นที่เขาช่วยผม
Granddad! Granddad!
แล้วคนนี้นะ ขอบคุณนะครับที่ช่วยไม่ตัดนะ
Use your brain!
คลิปนี้ก็
Use your brain!
เบ้งฟัง
Use your brain! The thing in your head, use it!
ใช้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ใช่คนได้ คุณพิมพ์ไปถอนว่าไทยไหม
Use your brain! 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 The thing in your head, use your brain! Use your brain!
ครับผมมาชุบเขาตรงนี้ครับ ต่อครับพี่นะ ดูว่าเอาไปเอ้าแล้วผมเข้ามาขอไปด้วยครับพี่จะเล่นเป็นหรือเปล่า พี่รู้ก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อ Ep2 นะครับ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ แล้ว สวัสดีครับ